แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอ
อะไรนะคะคุณพี่ งานนี้ไม่สำเร็จเหรอคะมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
ก็มันเป็นไปแล้วนะสิ มันเล่นไม่ซื่อกับเรา เอาโฉนดปลอมมาให้เราอะ
อ้าวแล้วเรื่องส่วนแบ่งที่คุยกันไว้ล่ะคะจะทำยังไง
ก็มันเป็นอย่างนี้แล้วเรื่องส่วนบ่งส่วนแบ่งอะไรมันก็เลยยังไม่มีนะสิจ๊ะ
จริงเหรอคะคุณพี่
เฮ้คุณศรี นี่ พูดเหมือนไม่เชื่อใจกันเลยนะ
ก็จะให้เชื่อได้ยังไงล่ะคะ เราอุตส่าห์วางแผนกันมาอย่างดี มันจะผิดพลาดได้ยังไง หรือว่าคุณพี่คิดจะฮุบเงินเอาไว้เอง
นี่คุณศรีพูดอย่างนี้มันหาเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หาเรื่องค่ะ แต่เขาเรียกว่าหงุดหงิด ลงทุนไปไม่คุ้มค่ากันเลยแถมต้องเสี่ยงกับตำรวจอีกต่างหาก
ก็งานมันไม่สำเร็จแล้วจะให้ทำยังไง
อย่างน้อยก็น่าจะมีค่าเสียเวลากันบ้าง
ค่าเสียเวลาอะไรฉันไม่มีให้หรอกนะ เพราะฉันเองก็ลงทุนมันไปเยอะเหมือนกัน ถ้าอยากจะได้เงิน ก็ต้องรอให้งานมันสำเร็จสักก่อน
แต่กลัวว่าจะรอไม่ได้หรอกค่ะคุณพี่ คุณพี่ควรจะมีมัดจำกันไว้บ้าง
เอ๊ะคุณศรีนี่ เหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ บอกแล้วไงถ้าอยากได้เงินก็ต้องรอให้งานสำเร็จซะก่อน ฉันกำลังจะไปจัดการกับไอ้หมาขี้เรื้อนนี่ไง รอได้ไหม ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
คุณพี่
อะไรนะ ตำรวจรู้เรื่องแล้วเหรอ แล้วตอนนี้แกอยู่ที่ไหน งั้นรออยู่ที่นั่นนะเดี๋ยวแม่จะรีบไป
หมีเข้าไปดีแล้วล่ะ ทำใจดีๆเถอะแหวน ขอบคุณมากนะหมี ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
คุณหมี คุณหมี
ฝากหมีด้วยนะแวว
แล้วคุณศรีล่ะคะ
ผมจะรออยู่ที่นี่ จนกว่าตำรวจจะหามินตาพบ
ทำไมคุณศรีระวังตัวนะคะ
เป็นไงบ้างครับสารวัตรได้เรื่องมาหรือยังครับ
ตอนนี้เรากระจายกำลังกันตามหาอยู่นะครับ บนถนนทุกสายในบริเวณนี้เราตั้งด่านสกัดจับเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยคงจะมีรายงานเข้ามาครับ
สวัสดีครับ
มีอะไร
ทางท้องที่รายงานเข้ามาว่าพบรถแท็กซี่จอดอยู่ในสวนข้างทางคนขับสลบเพราะถูกทำร้ายอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ2 กิโลครับ
ฮะงั้นรีบพาผมที่เกิดเหตุไปเดี๋ยว
ครับ ครับ
คุณไม่ต้องไปหรอกนะ
คุณทั้งบาดเจ็บแล้วก็เพลียอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรหรอกผมจะไปช่วยมินตา
ไม่ต้องหรอก คุณอยู่ที่เนี่ยเผื่อตำรวจมีอะไรอ่ะจะได้มีคนรับรู้ จะได้ไม่เสียเวลากันทั้งหมด คุณเชื่อผมสักครั้งหนึ่งนะ
พี่ครับ มีอีกหนึ่งรายไปช่วยผมหน่อยครับ
รู้ไหม เจ้านายแกอยู่ไหน
ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันแค่ถูกจ้างมาแค่นี้ ทำอะไรอ่ะ
แกจะบอกฉันดีๆได้หรือยัง
แม่อยู่ไหนเนี่ย ว่ายังไม่มา ไปพาไปที่ท่าน้ำก่อนเดี๋ยวแม่มาจะได้ไปกัน
ไอ้ดัน ไอ้ เร็วสิวะ เร็วสิวะ
เฮ้ย นี่เรือกูไปไหนวะ ใครเอาเรือกูไปฮะ
แกคิดว่าจะหนีรอดไปได้เหรอ
พี่ต่อ
ไอ้หมาขี้เลือน
ปล่อยมินตาซะ แล้วแกจะไปไหนก็ไป
นี่มึงเอาเรือกูไปเองเหรอ เรือกูอยู่ไหน
ปล่อยมินตา
นี่มึงยังกล้ามาต่อรองกับกูอีกเหรอฮะ ส่งกุญแจมา แล้วบอกมาซะว่าเรือกูอยู่ไหน ไม่งั้นกูยิงไส้แตกแน่ มึงเห็นไหมยายเมียมึงตายเหรอเรือกูอยู่ไหน กูถามว่าเรือกูอยู่ไหน
อยู่โน่นอะ
ส่งกุญแจมาดิ
ปล่อยมินตามา แล้วแกจะได้กุญแจไป
ได้ งั้นเรามาแลกกัน มึงส่งกุญแจมาให้กู แล้วกูจะปล่อยตัวมินตาไป
อย่านะพี่ต่อเขาไม่จบแค่นี้หรอกพี่อย่าโอ๊ย
ไม่ต้องห่วงมินตา มินตาถึงมือฉันเมื่อไหร่อ่ะก็ได้กุญแจไปแน่
ดี
ไป
บอยไป ไปดิ ส่งกุญแจมา
พี่ต่อระวัง มันจบแล้วใช่ไหม มันจบแล้วใช่ไหมพี่ต่อมันจบแล้วใช่ไหมพี่ต่อ
มันจบแล้วนี่
จบแล้ว
พี่ไม่คิดเลย ว่ามันจะลงเอยแบบนี้
มันไม่ใช่ความผิดของพี่เลย พี่ต่อ
ไอ้ต่อ ไอ้หมาขี้เลือน แกทำอะไรลูกชายฉัน
อย่านะคะคุณป้า อย่ายิงคุณป้า
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวัน